มาแล้วครับ Dreamworld มากับ แฟนแล้วก็ ลูกชาย2คนในขณะที่อายุประมาณเท่าไหร่แล้วเทียนหลงอายุเท่าไหร่ละ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
11 12แล้วส่วนจินหลงก็ประมาณ11นะ ก็เดี๋ยวเอากลับไปดูว่าตอนตัวเล็กๆลูกได้มาอีกเป็นครั้งที่2แล้วนะ
ไปดูผิงกับริวกัน
ไปก็มีกูสองมาด้วยเนาะ แล้วก็มีผิงมีริวด้วย ความรู้สึกผมยังเหมือนเดิมเลยนะนี่มาประมาณ 5-6 รอบแล้วนะครับมันยังรู้สึกเหมือนเดิมอยู่เหมือนเดิมเลยอะ แทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มากัน ไม่ได้มาแบบวันหยุดอะ เรามาเป็น วันธรรมดาคนก็จะดูน้อยๆหน่อย อยากมาเป็นวันธรรมดาเนี่ยแหละเพราะว่าคนน้อย แล้วก็ นี่ มาเจอกัน ริวตอนนี้ริวอายุเท่าไหร่ ริวอายุเท่าไหร่ ตอนนี้ริวอายุเท่าไหร่7แล้วผิงอ่ะ11อ่ะไปเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในแล้วเดี๋ยวเวลาเล่นอะไรเดี๋ยวคอยอัดเนาะ ไป นี่ก็คือ เครื่องเล่นอันแรกที่เข้ามาแล้วก็ จะมาเล่นอันนี้กันเลย เดี๋ยวถือไว้เดี๋ยวป้าก็เอากล้องถือไว้ไม่ได้อัด มันคือรถไฟอะไรนะ
ไม่รู้
อ่ะ
ยังไม่รู้ว่าเดี๋ยวดูป้าย
มา อันแรกเลยปะ
โมโนเรลไม่ใช่โมโนเรลเนาะ
มันอยู่ใกล้ๆอันแรกเลยไหม
คุณปู่ก็ไม่ใช่ รถอะไรรถไฟ Dreamworld
รถมายากลหนูอะไรอ่ะ
อ๋อ หนูลมกด
หนูลมกดเออใช่หนูลมกดนะครับ
อันแรกเลย
เราเดินทางขวา
อันนี้
เอ้ยแต่ทุกที่เราเดินทางขวาต้องบ้านยักษ์ก่อนปะเมื่อก่อน
เออใช่บ้าน
เออ อ่ะเดี๋ยว ค่อยนี่อีกทีว่าหน้าตารถหนูลมกดมันเป็นไงนะครับ
อ๋ออันนอเดน
ถึงไหม บัตร ชื่อ พอดีเลย เฮ้ยนี่ได้อีกอันนึงอ้อมได้
มาปะ
อ่ะ ฮึบ นี่ก็คือ คันแรก อันนี้ อ๋อได้ครับได้ อันนี้ก็คือเจ้าหนูลมกดที่เพิ่งเล่นไปเมื่อกี้นะครับ เอา มาดู มาสัมภาษณ์เด็กๆในการเล่นครั้งแรกหน่อยเธอหลงว่าไง
ใจเต้น ใจเต้นไม่หยุดเลยครับ
จะเล่นอย่างอื่นได้
ว่าคิดได้
มีความรู้สึกเหมือนอายุไม่ค่อยได้แล้ว
อันนี้ง่ายสุดแล้วนะ
เอออันนี้คือแบบ
อันนี้คือเบสุดแล้วนะ
แล้วรู้สึกยังไงอ่ะ
อ่ะเทียนหลงบอกเสียว
มันก็มึนอยู่อ่ะ
เทียนหลงเสียวอะริวบอกว่าปวดท้องเลยใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรเสียวท้อง เสียวหัวใจเลย เอา
ไปต่อ
ไปดูเครื่องเล่นต่อไป
สรุปกระเช้าจะไปก่อนมันเนี่ยเบน
ไม่เดี๋ยวคราวหลังเวลาเล่นอะไรแบบมึนๆมาค่อยมานั่งนี้ตากลมก็ได้ ไปเราไปเล่นเครื่องเล่นต่อไปกันนะครับอันนี้เครื่องเล่นอย่างที่สองนะครับ เฮอริเคน เฮอริเคนแล้วมาดูสภาพเด็กๆสภาพเด็กๆบอกไม่สภาพเด็กๆบอกไม่กล้าเล่นกันนะครับเทียนหลงเล่นไหม
กลัวตัวมันจะหลุดบอล
เฮ้ยโรดเอาไหม
เอา
เอาไปพี่หลงไปไปบ้าง
ไปก่อน
และก็เดินทางมาถึงม้าหมุนนะครับเมื่อกี้เพิ่งเล่นเฮอริเคนไปกับเทียนหลง2คน เทียนหลงบอกสบายสบาย เล่นไปกันแค่2คนมา8คนอีก6คนไม่ยอมเล่นนะเราไม่เล่น เดี๋ยวเรานั่งรออันนี้เรานั่งรอ
ของเด็กน้อย
อันนี้ก็ เครื่องเล่นเครื่องที่3ที่เราเดินมาถึง
เครื่องเล่นเด็กน้อย
ที่ Dreamworld
ป้านี่อะไร
ก็มาช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบคนยังไม่เยอะนะมาถึงก็เล่นได้เลยนะครับเป็น ไม่ใช่ช่วงวันหยุดเนาะแล้วข้างๆก็จะเป็นบ้านผีสิง เดี๋ยวเข้าไปบ้านผีสิงต่อแก ก็มาถึงเครื่องเล่นต่อไปนะครับ รถบัม รถบัม อ้าวคนอื่นอ่ะ รอ เตอร์นะครับ นี่ ริว บักริวเล่นไม่ได้นะครับตัวไม่ถึง130ครั้งหน้าต้องมากินนมเยอะๆนะครับ ไปแล้วก็ พวกอาเจ้เข้ากันไปแล้วเนาะอาเจ้อาโกกำลังจะเข้าไปนะครับที่ Black Hole Coaster นะครับโอเคไว้เจอกัน และก็มาถึง ช่วงที่เทียนหลงผิง แล้วก็พวก สุกคุยกับ ผู้สองนะครับไปเล่นรถไฟเหาะเนาะ แต่ป๊าไม่ได้เล่นนะครับเพราะว่าป๊ากลัว เพราะว่า มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะป๊าไปเล่นหลายครั้งแล้วแต่ว่าป๊า ครั้งเนี้ยป๊าเล่นเฮอริเคนแล้วป๊าไม่อยากแบบ เวียนหัวมากไงมันเป็นพิษมาจากเฮอริเคนแล้วก็ถ้ามาเล่นนี้อีกมันก็จะ ไอ้นี่เขาอีกกลัวอ้วกก็เลยรอบนี้ไม่เล่นดีกว่า แล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นสุกเมอ้อมนะ สุกเมอ้อมกับริว แล้วก็จินหลงไปเล่นรถไฟคุณปู่นะ เดี๋ยวให้ดูภาพ ที่ไปเล่นรถไฟคุณปู่กัน ด้านนี้ ตรงนี้คือรถไฟคุณปู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนั้นคือที่ เทียนหลงกับผิงไปเล่นเนาะ รถไฟเหาะ โอเค ก็เป็นช่วงที่ผมนั่งพัก หน่อยแล้วกัน โอเคไว้เจอกัน อ่ะ มาดูความรู้สึกเทียนหลงที่ขึ้นรถไฟเหาะมา ไปกับผิงมาเนาะอ่ะเป็นไงบ้าง
สนุก
สนุกใช่ไหม กลัวไหมเสียวไหมเอารีวิวหน่อยเลย
แม่งตอนนั่งอะหัวแม่งกระแทกปักปักปัก
อ๋อหัวกระแทกซ้ายขวาใช่ไหม
ไม่กระแทกลง
เทียนหลงกระแทกอะแล้วไม่เห็นกระแทกเลยแต่แม่งเซว่ะไม่ไหว
ผิงก็สนุกใช่ไหม
เนี่ยป้าดูเล่นกันดิ
ป๋าเคยเล่นมา 3-4 รอบแล้ว
อ่ะแล้วเบนไม่ไปเล่นอ่ะ
เคยเล่นมาแล้วแต่คือ
อุ้ยมึนว่ะเดินแล้วเซว่ะเนี่ย
เหรอ
เออมึนหัว
ไปเล่นซูเปอร์สเปซ
อ่ะ
ไปซูเปอร์สเปซไหม
เดี๋ยว
ไปซูเปอร์สเปซต่อ
แต่ว่าเปียกนะ
อ้าวไปซูเปอร์สเปซต่อ
เห็นแม่งเล่น
มาดูกันที่ซูเปอร์สเปซ ให้จินหลงดูจินหลงอยากรู้ว่าเป็นไงเฮ้ยเรือยังไม่ขึ้นเลย ยังไม่ขึ้นเลย โหคนต่อเยอะอะ เข้าไปต่อเลยไหม เนี่ยจินหลงมันขึ้นตรงเนี้ยใช่ไหม ยังไม่ออกเลย จินหลง มันขึ้นตรงเนี้ย แล้วมันก็ฟุ่มลงมา
ไม่อยากเล่นเนี่ย
รถไฟธรรมดา เปียกๆอะเหรอ
ไปใส่ดิ
ขาออกก็ได้ แถวยาวเดี๋ยวรอ สภาพเด็กๆอยากเล่นกันแต่ว่า Super Splash นี่คนเยอะอะ ต้องไปต่อเลยอะ มาแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้วมาแล้วเดี๋ยวมันมานี้เลยจิลงเร็ว
มาแล้ว
มานี่ไง
ว้าว
เป็นไง และนี่ก็คือสภาพที่เพิ่งเล่นแกรนด์แคนยอนกันเสร็จนะครับ คือนี่ แล้วก็ นี่เราเปิดนี้เราเปิดหยิบกล้อง อันนี้คือก็ เพิ่งเล่นแกรนด์แคนยอนกันเสร็จนะครับผม สภาพหัวก็จะ เปียกๆกันนิดหน่อย ก็เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ KFC ก่อน KFC แต่ว่าถ้าเดินไปแล้วแรปเตอร์มันเล่นได้เลยก็เล่นได้เลยเนาะ ก็อย่างที่บอกว่าเรามาช่วงที่ ยังไม่ใช่ วันหยุดนะครับพ่อแม่คนที่ทำงานเขาก็ยังต้องทำงานกันอยู่คนก็เลยยังน้อยนะครับผม ไปเดี๋ยวไปดูเครื่องเล่นต่อไป
ช่วยมี
เร็วสัมภาษณ์เร็วหน่อย อ้าวเร็ว เป็นไงบ้างเมื่อกี้ เล่นแกรนด์แคนยอนมานะครับเร็วคิดว่าไงบ้าง สนุกตั้งแต่เล่นมาจนถึงตอนนี้อันไหนสนุกสุด แกรนด์แคนยอนสนุกสุดเนาะมันเปียกน้ำด้วยเราก็ไม่น่ากลัวใช่ป่ะ
ไม่อันนั้นสนุก
เหมือนล่อนห่วงยางอ่ะถ้า
ลมกดอ่ะ
หนูลมกดแล้วก็ถ้าเป็นเทียนหลงอ่ะเทียนหลงว่าไหนสนุกสุด
ไปไอ้ที่มัน ดูอันนี้เฮอริเคน
อันนู้นเฮอริเคน
อันนั้นเฮอริเคน
เฮอริเคนตอนนี้เทียนหลงยังไม่ได้เล่นทอร์นาโดกับไวกิ้งนะครับ
ไอ้นั่นก็สนุกมีหลายอันเลยอ่ะทั้งเฮอริเคนไอ้หนูลมกดแล้วก็ไอ้อวกาศ
อวกาศด้วยจินหลงอ่ะจินหลงว่าไหนสนุกสุด
เหมือนริวเขาเล่นอะไรไม่ค่อยได้
จินหลงเหมือนริว
เล่นอะไรไม่ค่อยได้
บ้านยักษ์สนุกสุด <laughs> จินหลงเหมือนริวนะครับเพราะว่าจินหลงไม่ค่อยชอบเล่นอะไรเสียวๆเนาะ ก็ถ้าเล่นธรรมดาเฉยๆเล่นได้ โอเค ก็เดี๋ยวอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าเดี๋ยวจะไปกินข้าวกันก่อนแต่ว่าถ้าเดินผ่าน แรปเตอร์แล้วถ้าแรปเตอร์ไม่มีคนก็จะไปเล่นแรปเตอร์กันก่อนนะ ไปผมก็เดินมาเจอของเล่นสำหรับริวนะครับริวเหมาคนเดียวเลย อันนี้เด็กต่ำกว่า120ถึงจะเล่นได้เท่านั้นครับใครสูงกว่า120เล่นไม่ได้นะครับ นี่ ซิ่งคนเดียวไปเลย
เร็วๆบอกไม่นะ
bye bye ยัง
bye bye ได้เร็ว
bye bye ยังเร็ว
โบกมือ bye bye
ไปเรามาดูกันว่ารถออกตัว ความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ถามว่ามีเพื่อนเล่นไหมมีนะครับมีเพื่อนเล่น นี่ยังมีเพื่อนๆหนูๆเล่นกันอยู่เนาะ แต่ตอนเทียนหลงกับจินหลงเด็กๆเหมือนจะไม่ได้เล่นอันนี้เลยว่ะอ้อม อิจฉาปะ อิจฉาไหมน้องน้องน้องได้เล่น
ของเด็ก
อ่ะเดี๋ยวรอรถออก เดี๋ยวรอรถออก
ริ้วน่าจะโตสุดที่อยู่นี้อ่ะ
และเมื่อโกยเทียนบอกให้ไปเล่นแรปเตอร์บอกให้เขาไปให้กำลังใจไงแต่ริวเดิน ไม่น่ากลัวเลย
<laughs> ถ้าริวไม่สองถ้าริวบอกอยากเล่นอีกอ่ะก็เอาบัตรฉีกมี8 อันอะเล่นเลย อันนี้เล่น8 รอบเหลืออีก8 รอบ เฮ้ย ไปแล้ว แฟดขึ้นมาแล้วครับ ว้าวอัดไว้ให้ริวดูนะว่าตอนเล็กๆริวเล่นได้คนเดียว สนามนี้ค่าจองริวบอก พี่ๆน้องๆห้ามเล่นนะครับมีริวเล่นได้คนเดียวนะครับ
ของเด็กไม่เป็นหรอก หัวหลบได้หัวโดน
มาแล้วเวิร์บ เวิร์บเวิร์บ
นี่นะคะ มาดูว่า หน้าตาคนที่ กำลังจะผะอืดผะอมอ้วกแตกค่ะ อยากจะถามความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
เล่นอะไรไม่ได้แล้ว
เล่นอะไรไม่ได้ละ
ได้โกคาร์ทอย่างเดียวแล้ว
<laughs>
เหงื่อแตกหมดเลยเนี่ย
ค่ะ มาลงมาหน้าซีดเป็นไก่ต้มเลยค่ะ
เฮ้ยใครก็ยังนี่แล้วมั้ง
เดี๋ยวเดินไป KFC ไปนั่งพัก KFC ก่อนไปไอ้พวกนี้ก็หิวน้ำกันไม่ไหว
โอเค ไปกินข้าวกันก่อน
ไป
กินอะไร
ไปแล้ว หัวกูนั่ง โอเค มาเล่นเครื่องเล่นอันนี้ มีคนหน้าซีด สภาพ เอ้ย เป็นไง
เวลาเราเล่นแล้วเราจะอ้วกแล้วเราชอบง่วงนอน
ล่ะ
คืออยากนอนเลยอ่ะ
หน้าแบบซีดปากเขียว
อยากนอนเลยอ่ะ คือตอนเนี้ยเหงื่อแตกเฉยเลยอ่ะทั้งๆที่แบบไม่ร้อนแต่เหงื่อแตกออกแบบ เหงื่อออกคอออกอะไรหมดเลยอ่ะ
เดินไปไหนไม่ได้แล้วจะอ้วกเล่นอะไรได้ หลังจากนี้เล่นอะไรได้
โกคาร์ท
โฟกัสอย่างเดียว ไวกิ้งไม่เล่นละ
โอ้ยเขาบอกแล้วไวกิ้งไม่
<laughs>
แล้วเดี๋ยวต้องขับรถอีกชีวิตเอ้ย
<laughs> จบเกม <laughs> จบเกม มาตกม้าตายอะไรเนี่ยไอ้นี่เขาเรียกอะไรนะเบน
แรปเตอร์
แรปเตอร์
กลับมาแล้วครับ
ตาย
ผมไม่ได้เป็นคนขับรถนะ กลับมาให้แฟนเป็นคนขับ มึนจัด ก็เหมือนแบบ
ทำไมหน้าจอมันขึ้น
ภาพตัดไปตั้งแต่เล่นแรปเตอร์แล้วผมก็นอนยาวๆนอนแบบมึนๆยาวๆไปเลย
เหนื่อยมากนรก
โอเคตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับคอนโด โอเค บ๊ายบาย สำหรับคลิปนี้
บาเพีย
ทำไมกล้องมันสายแบบมึนๆวะกล้อง
ฟ้าหมื่นกล้องก็หมื่น
กล้องแล้วกล้องมันหมุนไปทางนั้นวะ นี่พี่หลงเป็นไงบ้างอยากบอกความรู้สึกอะไร
เหนื่อยมากตอนแรกจะไปเล่นเฮอริเคนอีกรอบ
โอเค
เวลาไม่พอ
อ๋อเวลาไม่พอใช่
แต่วันนี้สนุกแบบว่าสนุกไหม
โอเค
แค่อ้วก
ไม่ได้เล่นโกคาร์ทเลย
โอ้อ้วกเลยอะ
ไปบ๊ายบาย
นี่เลยไปไหน